The show will continue until September 14th with the lovely performance, the first at 10:30 a.m. and the second at 3 p.m. For those who have the ticket, you can pick up the ticket from our box officer. For those without reservation,
เนี่ย น้องถ่ายให้
ticket can be collected directly
เดี๋ยว การขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
from performance. You also find at Avenue Home
ขอบคุณครับ
Beside is the River Winter Hall.
ได้ครับ เหมือนในละครเลยนะ
ติดไหมคะ
ขอบคุณจ้ะ
การเงยหน้าให้ป้าหน่อย
อ่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ
มือเขายัง นี่เขาอยาก จับมือคนสุพรรณ
มา เฮ้ย
เอาจะถ่ายซิเร็ว
มา ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่าย
ขอบคุณมากครับ นะ ซีซั่นใหม่ซีซั่น7เห็นเนี่ยปีหน้า8
ขอโทษค่ะ หนึ่งสองสาม รอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ครับ
จังเลย
เนาะ
น่ารัก มีหลาน
การถ่ายรูปด้วย
เรียกว่าอะไร ยกมือ
เดี๋ยว
ข้างล่างตรงนี้
ก่อนพรุ่งนี้มา
ชื่ออะไรครับ
พี่แอน
มีใคร
พี่กัน
ชื่อเต็มๆได้แล้ว
พ รุ่งนี้มาอีก
พรุ่งนี้มาอีกนะสองรอบเลยมาให้หมดเลย
จ้ะ สามรอบมาให้หมด
มีครับ
มา
เลยนะ
คำถาม
ให้หมดเลย
โอเค
นี้ถามเมื่อกี้ ศิลปะเทศกาลของสุพรรณบุรีคือ
มางอแงไปแล้ว
ถูกต้องโอเคเพิ่มให้อีกหนึ่งตัวทีนี้อยากจะตอบ
ครับ
อะไรนะ
น้องทำตามตรงนี้นะครับ
พี่สวัสดีค่ะ เอารถอะไรมา
มีสี่คนนี้ครับสี่คนนี้ครับที่ยังไม่
ค่ะ
อยากได้
ได้เลย
หล่อ
แล้วคอนเสิร์ตจัด
มีคำถามต่อไป
วันที่13 ที่ไหน
ใครรู้บ้างว่า
13 23เหรอ
นะครับผู้กำกับการ
นี่ถามแม่ครับผมไม่รู้เลย
ตุลา
แสดงมีนามปากกาว่าอะไร
23ตุลา อะไรอะหอประชุมอะไรอะ NT ป่ะ
ที่เชียงใหม่ป่ะคะ
ไม่ที่ไหนที่กรุงเทพ
อ๋อ หอประชุม NT
ตรงไหนไม่รู้
ถูกต้องแล้วครับเติมครับอีกหนึ่งท่าน
เลยหลักสี่ไปอ่ะ
เนี่ยบอกพี่เขาหน่อย
มา ถามอีก3คำถามนะเพิ่มให้3อ่ะที่ทุกคนในนี้มีสิทธิ์นะครั้งหน้าโอเคมีเฉพาะกลุ่มนี้นะครับ
เจอกันนะคะ
ใครตอบได้บ้างว่า หน่วยงานหลักที่จัดงานนี้คืออะไรเดี๋ยวเอามือลงก่อน
บอกมือหน่อย
นะผมจะนับ1 2 3นะครับ1 2 3คนแรกที่กระโดดครับ โอเคครับพี่ วัฒนธรรมจังหวัดไหนครับ สิงห์บุรีเหรอครับ
วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี
ถูกต้องครับอีกหนึ่งท่านครับ โอเคนะครับ มีอีกสองคำถามครับ สองคำถามนะครับ นักแสดงเรามีเยอะแยะมากมายเลยใครรู้เรื่องนักแสดงดี โอเคนะครับ นักแสดงนำของเราชื่อ กันนภัทร อยู่ใจเอื้อ คนสุพรรณ นะและปวลีพรพิมล